ไม่น่าเชื่อนะครับ อยู่ดีๆ อากาศเมืองไทยก็หนาวจับใจแบบนี้นะฮะ ผมว่าหายากมากๆนะครับ โอ้ยไฟดับพอดีนะครับ ไม่ต้องแปลกใจ อากาศดีแบบนี้จะอยู่ทำไมล่ะครับ เราก็ต้องมากางเต็นท์นี่ วันนี้นะฮะผมกับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ กับครอบครัวนะครับ มากางเต็นท์อยู่ที่คลองสี่บ้านพี่กดครับ ไม่ต้องไกลฮะผมว่าตอนนี้นะครับ ถ้าเกิดใครมีเต็นท์อยากจะออกมากาง ผมว่าตอนนี้เจ๋งที่สุดแล้วล่ะ เวลาเนี้ยถ้าคุณไม่กางจะไปกางตอนไหนวะออกมากางสิครับกับอากาศดีๆแบบนี้นะฮะวันนี้นะครับ ผมก็มีเต็นท์ด้วยนะฮะอยู่ด้านหลังนี้นะฮะสูงๆบนรถกระบะนะครับ นี่ ผมมีเต็นท์ของเพื่อนอยู่ข้างบนครับนะฮะส่วนเต็นท์ผมคือเต็นท์นี้ ครับผม
เต็นท์นี้เต็นท์นี้เต็นท์นี้
ของกูเต็นท์ไหนวะ
เต็นท์นี้เต็นท์หลังนี้
ส่วนเต็นท์ผมคือเต็นท์นี้ผิดเต็นท์ใครวะเนี่ยโอเคนะฮะเชิญชวนทุกคนนะครับ ออกมากางเต็นท์ด้วยกันนะฮะถ้าใครมีบริเวณบ้านหรือว่ามีสสถานที่ที่มันกางได้ผมว่าออกมาเถอะฮะเหมาะที่สุดครับตอนนี้กับอากาศแบบนี้ออกมาแคมปิ้งกันนะครับ ผมก็มีแคมปิ้งด้วยกินอะไรกันครับ โอ้ชน